สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเจ้า เจ เอ็กซ์ นะครับ เป็น Honda Classic สูบตั้งนะครับ ลุกอ่า ยุคแรกๆนะครับ ตัวนี้ก็คือ เป็น หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ จะมีพวก เจ แอล นะครับ เจ แอล ร้อย อะไรพวกเนี้ย แล้วก็พวก ซี บี ตระกูลพวกนี้นะครับ ดูสภาพโดยรวมนะครับ ก็คือเอกสารคันนี้เล่มโอนนะครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานจากสุโขทัยนะครับ เหมือนผมว่านะ เจ้าของเขาน่าจะเก็บมาแบบแต่งสไตล์ชุบโครเมียมมาเนาะยุคเมื่อก่อนนะ ฝาด้านบนก็จะมีชุบโครเมียมแต่ว่าลอกละ แล้วก็ ท่อเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยทั้งหมดนะ โครงยังสวยนะครับ นี่น่าจะเดิมน่าจะสีเดิมนะผมว่า ยังดำอยู่เลย ยังแห้งสวยเนี่ย เนาะ ที่ทำมา แต่ก็น่าจะเดิมนะ เดิมนะครับนะผมว่าน่าเดิมนะเนี่ยดูก็รู้ละ แต่สีนี่โหจี๊ดมากนะครับ สีดำเอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่สีชมพู สีฟ้าเออสีฟ้ากากเพชรด้วยนะครับ สีฟ้ากากเพชร สภาพโดยรวมนะครับ ครบนะ ชุดหน้าผมว่าน่าจะไม่ใช่ของ เจ เอ็กซ์ นะครับ น่าจะแปลงมา เนี่ยเพราะว่าแผงคอบนไม่ใช่นะครับ ใส่ตุ๊กตา เห็นไหมฮะ ใส่ตุ๊กตามา แต่คือสภาพโดยรวมองค์ประกอบอยู่ครบนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังอยู่ครบหมดเลย เอาขาทับทิมนะครับ ทับทิมไม่มี คันนี้ผมว่าถ้าไปทำสีเดิมอะสวย สีที่ ตรงยุคเขานะครับ ก็จะมีสีพวกน้ำเงิน สีแดง สีเปลือกมังคุดอะไรพวกเนี้ย นะครับ นี่ สุดตั้งสวยนะครับ ตอนนี้กำลัง กำลัง คนกำลังหากันสะสมอยู่นะครับ เพราะว่า ผมว่าสี่จังหวะที่เป็น เป็นยุคคลาสสิกหายากนะครับ อันนี้เป็นคันที่สองนะครับ ที่ผมซื้อขายรถมาก็ คันที่สอง คันแรกอะคือสวยกว่านี้มาก เดิมเลยคันนั้นอะ ถ้าใครเคยดูนะครับ สวิตช์แฮนด์นะครับ ก็ยังอยู่ อ่ะ เป็นอย่างนี้ เนาะ ก็เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ อันนี้จอดยังไม่ได้สตาร์ท นะครับ ยามเช้าเลย โอ้โห เป็นไงครับ ทีเดียวอะ ไม่ได้เร่งตั้งไว้นะครับ ก็ แต่ผมว่าโอเคเลยนะ ระบบเบรกหน้าหลังใช้ได้หมดนะครับ ต้องตั้งคาบูให้เดินเบากว่านี้นิดนึงนะครับ ก็สวยนะฮะโดยรวม ผมว่าสวยเลยแหละ นะครับท่านใดสนใจนะครับเอกสารเล่มโอน เลขสวยนะครับมี เลขอ่าเลขคอเลขเครื่องชัดเจนนะครับดูมาเรียบร้อยนะครับนี่ เนี่ยผมว่าน่าจะสีเดิมถ้าถ้าทำสีมันจะตื้นกว่านี้นะครับ นี่เป็นไงครับ ชัดเจนนะครับ เลขไม่ใช่ตอกนะเลขเดิมด้วยนะครับ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาน่าสะสมครับพี่เนาะ